สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ ตอนนี้ยายอยู่ตรงแปลงข้าวโพดที่เราปลูกไว้ริมที่เนี่ยค่ะ นะ วันนี้ยายมารดน้ำมัน มันก็เริ่มโตแล้ว บางต้นก็ฝักเล็ก บางต้นก็ฝักใหญ่ นะ นี่เราก็จะเริ่มเก็บละ เมื่อกี้ยายก็เก็บไปได้ เอ่อ สี่ห้าฝัก จะให้ดูว่า ตรงฝักมันเป็นอย่างนี้แล้ว คือถ้าไว้ช้ากว่านี้มันก็จะแก่ มันจะแก่กินก็จะแข็งกระด้าง อ่า ตอนนี้เราก็จะมาเก็บ เพิ่มอีก อันนี้ได้ห้าฝัก นะ นี่อีกฝักหนึ่ง อ่ะ เก็บกันเลย อ่ะ เก็บให้เห็นเห็นเลยค่ะ เออ เนี่ยค่ะ ปลูก เมล็ดพันธุ์คนข้างบ้านก็ให้มาค่ะ ยายก็ปลูกไว้นี่แหละ ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ตรงนี้เป็นดินถมใหม่ นะ แต่ก็พอได้กิน นี่เพิ่งเก็บเป็นครั้งแรกค่ะ นะ นี่ จับให้สังเกตดูตรงหนวดมันเนี่ย นะ ตรงหนวดมัน แห้งๆหน่อยละ แห้งๆหน่อยละ แล้วก็จับดูว่ามันจะมีเม็ดเต็มๆอยู่ พอปอกออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ปอกออกมามันก็จะได้แบบนี้เนี่ย เนี่ยก็จะได้แบบนี้ ก็ถือว่าโอเค เนาะ ยายก็พามาดู แล้วก็รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้าง นะ ส่วนใหญ่ก็ฝนตกก่อนหน้านี้ แต่ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาว แล้วฝนก็จะไม่ตก ฝนก็จะไม่ตก อันนี้ยายก็จะรดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปสองสามรอบ นะ ช่วยมันให้ดินมันร่วนซุยตรงนี้ อันนี้ยังเก็บไม่ได้ เนี่ยจับดูก็รู้แล้วมันจะมี มันยังไม่มีเม็ดอยู่ข้างใน นะ ยังไม่มีเม็ด ข้าวโพดนี่ยายก็ปลูกมาตั้งแต่เด็กๆนะ ยายแม่เขาก็พาปลูก ก็ชอบปลูกเนี่ย ดอกมันจะอยู่ข้างบน ฝักมันก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ นะ เดี๋ยวเราเก็บเสร็จต้นมันก็ แห้งตายไป นะ มาดูฝักนี้แปลกดีเนาะ ฝักนี้ต้นนี้คือเป็นต้นที่ไม่ค่อยงามเล็กนิดเดียว ปกติมันจะมีดอกอยู่ข้างบนใช่ไหม แล้วมันก็จะมีฝักอยู่ข้างล่างเหมือนอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ย ดอกอยู่ด้านบนเห็นไหมคะ แล้วก็ฝักมันก็จะอยู่ข้างล่าง แต่อันเนี้ย ทั้งดอกทั้งฝักอยู่ข้างบนน่ะ ดูสิ มีเม็ด ปะปลาย ก็แปลกดีเนาะ อืม นี่แหละค่ะ ปลูกกันค่ะ นะ ข้าราชการวัยเกษียณอย่างเราก็วันๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มาชื่นชมต้นหมากรากไม้ของเรานี่แหละค่ะ ข้าวโพด ปีละหนปลูกไปเลย ปลูกไปเลย โดดเลย อ่ะ ก็เดี๋ยวไปต้มกินกัน นะ นี่ โอเคเลย มา ต้มข้าวโพดทานกัน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ